เรา
เปลี่ยนรถตู้เป็น
ทำกิจกรรมพวกเรามีความสุขมันมี
อืม อืม
ความทุกข์
แต่ความเศร้ามีแต่ความเสียใจสังเกตดู
เออเออ
ถ้าเจ้าแข็งถามมันสิมึงมาแดกหรือยัง
แข็งกูก็บ่ให้มึงกินดอก
เออ
มึงสิแข็งสิอ่อนก็ตาม ฟังกูนี่
โอ้
ฟังกูแน่
อืม
ยากเนี่ยน้องเขาขึ้นรถตู้มึงยากอีหยัง ไม่จอบ <laughs> ป้าพีมเลยภาษารถตู้มึงเอาไปเป็นประเด็นเนาะ
เออ นะเออ
มึงนี่บ่มีเวียกอีเนาะ
เออไม่มีอะไรทำ
สมองมึงนี่คือสิบูวุ่นอยู่กับเสียงสิ่งมึงนี่บ่
อืม
โอ้ยตายแล้ว
นะ
มึงฟังกูนะ ภาษาของมึงนะพวกกูไม่ต้องไปดูเลยกูไปดูของไอ้มาดามลาเต้ที่เขาโพสต์ไม่เห็นเข้าไปดูเลยนี่มึงนี่สอบไปฮอดเขาไปว่าฮอดรถตู้มึงมีความพยายามสูงมากๆเลย
เออ เออ อืม
มาอย่าขึ้นมาขึ้นด้วยกันมึงเคยเห็นไหมรถตู้มรณะนะ
<laughs>
อีบ้า
รถตู้มรณะ
เออ
มันอยากจะขึ้นเออ
มันอยากขึ้นรถตู้มรณะก็ตามหมาบักภาคเรื่อง
เออไม่อยากขึ้นกับกู
เออ
เขาตามหมา
เออ
ตั้งแต่กูไปขึ้นมารถตู้ของสันนะ
เออเขาตำหมาตายมึงยังไงกูเลย
เออ เดือดร้อนอะไรแทนนะ
เออไอ้ห่า
เออ
ก็เพราะว่าหนึ่งนะมันมีความ
อืม
น่าสมเพชเวทนาอย่างยิ่ง
อืม
ใช่
เพราะว่า คือจะเจาะเข้าไปหาทุกประเด็นเลยทุกประเด็นเลยที่ว่าพวกเรา
อืม
เปลี่ยนรถตู้เป็น
ทำกิจกรรมพวกเรามีความสุขมันมี
อืม อืม
ความทุกข์
แต่ความเศร้ามีแต่ความเสียใจสังเกตดูรอยยิ้มของไอ้นะมันจะยิ้มแบบแห้งๆไม่มีความสุขมี
เออเออ เออ
เออ
ความสุขใครจะมีความสุขได้ในเมื่อ เหตุการณ์แบบเนี้ยเกิดขึ้นที่เรื่องโลกทานน่ะชาวบ้านเขาไปนินทา
มันพลิก
อืม
ลูกอัน
แล้วถ้าตั้งฝั่งมันยังเลย
พ่อแม่บ่สั่งสอนบ่สูคือเหตุจังจังซี่ทำไมเคสทำอย่างนี้พ่อแม่สูเป็นใคร
เออ เออ
พ่อแม่คุณเป็นใครทำไมคุณทำแบบนี้มันอายหมดนะถึงแม้จะอยู่ยโสธรอยู่ร้อยเอ็ดก็ตามแต่คนยโสธรก็เป็นก็
เออ เออ
จะเขาเรียกว่าสาปแช่งนะครับลูกพ่อแม่บ่สั่งสอน
เออ มันบอกว่าพิซซ่าเจ้าแข็งถามมันสิมึงมาแดกหรือยัง
แข็งกูก็บ่ให้มึงกินดอก
เออ
มึงสิแข็งสิอ่อนก็ตาม
อืม
มึงสิมาเงิดอย่างกับพิซซ่ากูมึงมีปัญญาเฮ็ดกูบ่
เออไม่มี
นะ
พิซซ่าใส่อะไร
ปัญญา
ทำไมถึงมาเป็นพิซซ่าได้ไม่ใช่ไปเปิด Google นะกูเรียนมา
เออ
ศึกษามากับมือไอ้ยินบอ8 นาทีแล้วยัง8 นาทีแล้วยังกูเอาต่อ
<laughs>
<laughs> มึงไปทำมาหากินนะไป
เออไทย
ประกอบอาชีพมึงที่ขายหูขี่หูด่างก็ตามแต่ไปตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินเอาเวลาให้ลูกให้เต้ามั่งไม่ใช่เอาเวลามาสอดชาวเรื่องชาวบ้านเขา
เขาอื่นยังว่ายังเหรอ
มึงเป็นนี่ยังหลายบ่เนี่ย
เฮ้ยเออเออเออ
มึงเป็นยังหลายบ่ฮะเดี๋ยวนะ
อย่า
ยิ้มไปอย่างเงี้ย มันยิ้มปนไปกับความเศร้าของตัวเอง เพราะว่า
มันทุกข์มันเริ่มทุกข์
ทุกข์มากๆทุกข์มากๆบ่าวอุดรเอาจริง เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้
เออ
มึงทุกข์มากๆนอกจาก มึงจะโดนคดีแล้วนะชาวบ้านลูกเต้ามึงเมื่อ เขา จะนินทาลูกก็จะเสียใจว่ามีพ่อเป็นแบบนี้
อืม
มีพ่อหรือมีแม่
อืม
เฮ้ย
เออ
เพราะ
งง
ทำไมมีแม่แบบนี้
เออ
ลูกก็จะเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะ
คือไปเบิ่งคอนเทนต์เขาแล้วมาเว่ามาด่าเขา
ใช่ อืม
เขาอย่างนั้นก็เรื่องของเขาความสุขเขา
เรามีความสุขเขาบัดทุกข์กับเรา
อืม อืม
ที่เขาทุกข์เพราะว่าเขาไม่มีปัญญา
อืม
เขามีปัญญาทำแบบพวกเราไม่มีความสุขเหมือนพวกเรา
นะอืม
มึงทำไมไม่ไปเล่นกับแม่มึงหยอกแม่มึงนู่น
อืม
หยอกแม่นะแม่จ๋าแม่จ๋าอะไรเงี้ย
พาแม่ พาแม่ไปแดกข้าวหน่อยมึงอย่าไปใช่ภาพแคบแม่นอก
พาแม่มึงไปขี่รถตู้หน่อยเข้าใจป่ะ
นอก
อืม
เออ
หี
เอ้
เออ
ย
<laughs> คลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากมายนะครับสำหรับการติดตามรับชมช่อง
อ่ะ
ไหลมาแล้วนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับช่องไหลมาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ไหลมาแล้วก็ ผ่านกฎนะครับครบ
คือความ
4,000 ชั่วโมง Congratulations สวัสดีครับบ๊ายบายพูน
อ่านะ ค่ะขอบคุณค่ะ